สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 375 ช่อง Sujiko 9826 คลิปนี้เราจะมาเพิ่มความเร็วให้กับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก จริงๆแล้วการเพิ่มความเร็วให้กับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็จะมีอยู่ 2 วิธีนะ อันที่ 1 ก็คือการเพิ่มทางซอฟต์แวร์ ก็ว่าด้วยเรื่องของโปรแกรมใครใช้มือถือแล้ว ใช้ไปใช้มา โอ้โห เครื่องแฮงก์มั่ง เครื่องไม่ทำงานบ้าง มีไหม ผมว่ามีแน่ เจอแน่ๆ เพราะอะไร เพราะว่าข้อมูลมันเต็มไง พอเราเรียก บางทีเราเรียกโปรแกรมนู่นโปรแกรมนี้ขึ้นมาค้างไว้เต็มเลย แล้วแรมมันก็เต็มนะ มันก็เลยทำงานช้าลง เพราะฉะนั้นโปรแกรมอะไรที่เราไม่ได้ใช้เราก็ต้องคอยปิดมันไป แล้วข้อมูลต่างๆที่เราไปเปิดดูไม่ว่าจะเป็น LINE หรือว่าจะเป็นเน็ต ก็ต้องลบมัน ก็จะทำให้มือถือคุณทำงานได้เร็วขึ้น คอมพิวเตอร์กับโน้ตบุ๊กก็เหมือนกันนะครับ การทำงานเหมือนกันเลย เราต้องคอยไปลบข้อมูลต่างๆ ข้อมูลเน็ต ข้อมูลที่เราทำงาน หรือข้อมูลที่เครื่องเขาทำการอัปเดตโปรแกรมหลายจุดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนให้ไปลบจุดไหนบ้าง พอเราลบข้อมูลต่างๆออกแล้ว จะเห็นว่าเครื่องทำงานได้เร็วขึ้น จริงๆนะครับ อันนั้นเป็นการเพิ่มความเร็วในทางซอฟต์แวร์ เราไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะครับ แต่ก็ยังมีอีกคลิปหนึ่งที่จะทำนะ ก็จะเป็นคลิปที่เครื่องเรายิ่งใช้ยิ่งใช้มันยิ่งอืดอืด ข้อมูลก็ลบแล้ว อะไรก็ลบแล้ว มันก็ยังอืดอยู่ ทำท่าจะแฮงก์ด้วยอะไรประมาณนั้น แต่ไม่ได้ติดไวรัสนะ หรือติดไวรัสก็แล้วเหอะ แล้วแต่นะครับ เราก็จะมีอีกวิธีหนึ่ง อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ ที่จะทำให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะ แต่คลิปนี้เราจะว่าด้วยเรื่องของฮาร์ดแวร์ ก็เป็นของเครื่องเลย เกี่ยวกับตัวเครื่องเลย ฮาร์ดแวร์มี2วิธีใช่ไหม ตัวเครื่องทำไงถึงให้มันเร็วขึ้น ซื้อเครื่องใหม่ไง อ้าว ก็ลงทุนเยอะดีนะ 2-3 หมื่น แต่ วิธีที่ผมจะสอนนี้ไม่ได้ซื้อเครื่องใหม่นะ แต่เปลี่ยนเฉพาะฮาร์ดดิสก์ เพราะว่า ฮาร์ดดิสก์ที่เราใช้อยู่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรุ่นเก่า พอเป็นรุ่นเก่าแล้วมันทำงานไงช้า พอเราเอาฮาร์ดดิสก์รุ่นใหม่ใส่ไป มันจะทำงานเร็วขึ้น 5-6 เท่า เห็นเห็นเลย อันนี้ผมลองทำมาแล้วเครื่องนี้แหละ เร็วขึ้นมากกว่า 5 เท่าเลย นะครับ ก็ เครื่องนี้เราใช้ฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์ นะครับ1เทราไบต์เพราะฉะนั้นก็เราก็ไปให้ไปซื้อ ฮาร์ดดิสก์ นะ จริงๆซื้อ500ก็พอนะ500มันถูกกว่า1เทราไบต์นี่ก็1,000 กว่าบาท ก็แล้วแต่นะ ถ้าใคร ถ้าของใครเดิม500ก็ไปซื้อ500ก็ได้ ถ้าของใครเดิม1เทไปซื้อ500ก็ได้ ซื้อ1เทก็ได้500มันไม่ถึงพันนะมั้งตอนเนี้ย แต่ว่าอยากให้ไปซื้อที่ IT นะ เพราะในเน็ตนี่บางทีเจอของปลอมเยอะนะ ไปซื้อที่ IT ห้างต่างๆได้เลย ชัวร์ๆนะ แต่ผมซื้อมา1เทนะ1เทตอนนั้นผมซื้อแค่1,000 กว่าบาทเอง พอเราซื้อฮาร์ดดิสก์มา สิ่งที่ต้องทำคือต้อง format เป็นนะ format เสร็จแล้วทำไง ต้อง ghost เป็นนะ ghost พอดีผมว่าจะทำให้แต่ผมถ่ายไว้แล้ว แต่ไม่รู้หายไปไหน ถ้าเจอก็จะทำ แต่ถ้าไม่เจอก็จะไม่ทำนะ จริงๆให้ไปเปิดดู คลิปคนอื่นทำไว้ก็มีเยอะนะ การ ghost ข้อมูล วิธี ghost ข้อมูลน่ะ ง่ายมากเลย มีแค่โปรแกรม ghost ตัวเดียว สามารถ ghost ได้เลย ghost ทั้งลูกก็ได้ ghost เฉพาะไดร์ก็ได้ แต่ถ้า ใครซื้อมา แล้วพอ format แล้วก็แบ่งไดร์ให้เท่ากับไดร์เดิมมันเลยไดร์ C อ่ะ ไดร์ C มีเท่าไหร่แล้วก็แบ่งให้เท่ากัน แล้วก็ ghost ไดร์ C ลงไดร์ C ได้เลย นะ หรือจะ ghost ทั้งลูกไปลงลูกใหม่เลยก็ได้ ครับ อันนี้ก็ต้องลองทำดู เสร็จแล้วคลิปนี้เราจะว่าด้วยการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะ เราจะสอนการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ ก็จะเป็นคลิปสาธิตนะ ก็จะสอนการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เลย ซึ่งไม่ยากง่ายนิดเดียวการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์อ่ะ ง่ายมากๆนะครับ อันนี้จะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบเขาเรียกว่าจานหมุนนะนี่จานหมุนมันจะมีจานอยู่เหมือนแผ่นเสียงเลย หลักการต่างๆเหมือนแผ่นเสียงแป๊บเลยแล้วก็มีหัวอ่าน อะไรต่างๆของมันนะครับ แต่ว่าแผ่นมันทำจาก แม่เหล็กมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ในการบันทึกข้อมูลอ่ะ แล้วก็มีการบันทึกอันนี้เป็น 3.5 นิ้ว เป็นของคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ๆอ่ะ ตั้งโต๊ะ นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูอันนี้เป็น 2.5 นิ้วของโน้ตบุ๊กนะ มันจะเหมือนกับที่ให้ดูเมื่อกี้เลยเมื่อกี้มันใหญ่ของคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ๆอ่ะ 3.5 นิ้ว หลักการมันเหมือนกันทำงานทุกอย่างเหมือนกันและมันย่อลงมาให้มันเล็กลงไงแล้วก็สามารถใส่ในโน้ตบุ๊กได้ อันนี้ก็จะเป็น solid state เขาเรียกว่า SSD solid state drive นะครับ แต่ตัวนี้เขาเรียกว่า HDD hard disk drive เป็นรุ่นเก่า นะ มันต่างกันที่การทำงานความเร็วในการถ่ายเทข้อมูล ถ่ายโอนข้อมูล อย่างตัว SSD เนี่ย สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้ตั้งแต่ 500 ถ้ารุ่นเก่าก็ 500 ถ้ารุ่นใหม่ๆนี่ก็ 3,500 หรืออะไรมากกว่านั้นได้นะ เมกะบิต per second นะครับ แต่ถ้าตัว HDD ตัวนี้มันถ่ายโอนข้อมูลแค่ 30 ถึง 150 เมกะบิต per second เท่านั้นเอง ก็ ต่างกัน ประมาณ 5 เท่า เท่าที่ดูข้อมูลตรงนี้ก็ต่างกันประมาณ 5 เท่า แต่จากที่เราได้เปลี่ยนและผมจับเวลาดูแล้วนะครับ จากการทำงานจริงของเครื่อง พบว่าพอเราเปลี่ยนเป็นตัวนี้มันเร็วขึ้นมากกว่า 5 เท่า การทำงานมันนะ เร็วขึ้นมากกว่า 5 เท่า เดี๋ยวเราก็จะทำให้ดูเฉพาะตอนเปิดเครื่องตอนรีสตาร์ทเครื่องก็จะเห็นเลยว่ามันเร็วขึ้น เยอะเร็วขึ้นเยอะนะครับ
วิธีถอดเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะ อันที่หนึ่งต้องปลดขั้วแบตเตอรี่ตัวนี้นี่คือแบตเตอรี่นะ ให้ปลดขั้วตรงนี้ออกก่อน ไม่งั้นมันมีสิทธิ์ทำให้วงจรช็อตได้นะ เนี่ยดึงขยับขยับก็หลุดแล้วนะ นี่คือหลุดมาแล้วเนี่ย นี่ขั้วแบตเตอรี่ พอ ถอดขั้วแบตเตอรี่เสร็จปุ๊บเราก็จะคลายสกรูมีสกรูล็อกอยู่3ตัว 1 2 3เนี่ย1 3ตัวนะ อย่าให้ สกรูหล่นเข้าไปในวงจรนะ พอดีตอนนี้เราทำมือเดียว จริงๆมันต้องทำสองมือ เสร็จแล้วก็ให้ดึงตัวนี้ออก เนี่ย ให้ดึงอันนี้มันก็หลุดแล้วเนี่ยแล้วก็เปลี่ยน ใหม่ได้ พอเปลี่ยนแล้วก็ตัวใหม่เสียบเฉียงๆลงไปเนี่ย แล้วก็ดันเข้าไป
แล้วก็ดันเข้าไปนะ พอดีผมถ่ายมือเดียวมันก็เลยไม่ค่อยสะดวก มันจะลงล็อกมันพอดีมันจะมีล็อกของมันนะ แล้วก็ดันเข้าไป แล้วก็ เอาสกรูใส่ให้เรียบร้อยนะครับ นะสกรูใส่ให้เรียบร้อย พอดีผมทำมือเดียวมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ แล้วก็ใส่เรียบร้อยเนี่ย นี่คือเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยหมดแล้วการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะ พอเราเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เสร็จนะครับเราก็เสียบขั้วแบตเตอรี่กลับไปเหมือนเดิมนะก็คือนี่ เสียบเข้าไปในซ็อกเก็ตเดิมของมันอะเนี่ยแล้วก็กดให้แน่นนะก็ใช้ได้แล้ว อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดานะครับดูเวลาในการเปิดเครื่อง
เห็นตรงบาร์ข้างล่างเห็นไหมยังไม่มาเลยนะข้อมูลอ่ะ <coughs> มาแล้ว
ทีนี้เรามาดูเวลาในการ เปิดเครื่องของฮาร์ดดิสก์ตัวเก่า ตรงนี้เวลาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมใช้ปากกานะ นี่ไง ใช้เวลาในการเปิดเครื่องนาน1นาที18วินาที ฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าเดี๋ยวเราจะไปดูฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่ว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้เรา จับเวลาจนถึงไอ้ตัว ไอคอนที่ถาดบาร์ข้างล่างนี้ขึ้นมาแล้วเราก็ปิดโอเคนะ
ทีนี้มาดูเวลาการเปิดเครื่องนะ เราจะดูที่ หมีแพนด้าขึ้นมาก็ถือว่า จบนะ มาดูตรงนี้หมีแพนด้าขึ้นมาก็ถือว่า จบแล้วนะ มาแล้ว
ทีนี้เราจะมาดูเวลาข้างล่างตรงนี้นะเดี๋ยวผมใช้ปากกาเนี่ยผมจะวงไว้นะ20วินาที20วินาทีมาจากเวลาถึงแค่ตรงนี้นะ ก็คือเวลาที่ไอคอนของถาดบาร์ข้างล่างนี้เด้งขึ้นมา ก็คือ20วินาที แค่นั้นเองเร็วนะเร็วมาก พอเทียบกับฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าคือ1นาที18วินาที พอเทียบอัตราส่วนมาแล้วก็คือ4เท่านะ
ทีนี้จะมาดูการ restart นะ เพราะปกติถ้าฮาร์ดดิสก์ตัวนั้นนะ restart ฮาร์ดดิสก์ธรรมดา restart ช้ามาก ตัวนี้เรามาดูซิว่าใช้เวลาเท่าไหร่ มาแล้ว มาดูที่หมีแพนด้า มาละ
ทีนี้เรามาดูเวลาในการรีสตาร์ทเครื่องนะ ก็คือเนี่ยเวลาข้างล่างตรงนี้เดี๋ยวใช้ปากกา เดี๋ยววงไว้นะ คือ 49 วินาที ก็คือถึงตรงนี้เองนะ 49 วินาที ก็คือเป็นจังหวะที่ไอคอน ที่อยู่ถัดบาร์ข้างล่างนี้เด้งขึ้นมาก็คือ 49 วินาที ซึ่ง ถือว่าเร็วมากเลยนะ เพราะ ผมจำได้ว่าฮาร์ดดิสก์ตัวเก่า ผมนั่งรอจนหลับอ่ะ นาน ถ้าเรา 4 คูณเข้าไป 4 5 20 ก็คือ 2 นาที แต่มันเกิน 2 นาทีแน่ๆ เกินฮะ เกิน ผมว่าถึง 3-4 นาทีด้วยซ้ำไป นานจริงๆ ไม่รู้มันไปหาอะไรอยู่ตั้งนาน นะครับ เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ถือว่าทำให้การทำงานของคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก เร็วขึ้น ก็ประมาณ 5 เท่าอ่ะ หรืออาจจะมากกว่าก็ได้ ก็แล้วแต่ใครจะใช้ ฮาร์ดดิสก์รุ่นไหนนะครับ เพราะฮาร์ดดิสก์ที่ออกมาใหม่มันยิ่งเร็ว ความเร็วยิ่งมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ 0811742480 ค่าส่ง 20 บาท โดยมีรายละเอียด ของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ เครื่องกรองน้ำ Sujiko มีอยู่ 4 รุ่นให้เลือก อันนี้เป็นรุ่นที่ 1เป็นเครื่องกรองน้ำง่ายๆนะครับ มีอยู่แค่กระบอกเดียว กระบอกเป็นสเตนเลส 304 ไม่เป็นสนิม ก๊อกนี่ก็เป็นสเตนเลสนะครับ ข้างในก็จะมี เซรามิก 0.3 ไมครอน ไว้กรองตะกอนแล้วก็เชื้อแบคทีเรียได้ ข้างในของเซรามิกก็จะมีคาร์บอนเม็ดไว้กรองคลอรีน แล้วก็กรองกลิ่นกรองสีได้ แต่ก็ไม่เหมาะที่จะต่อตรงกับน้ำประปาได้เลยนะครับ แล้วก็ เหมาะสำหรับต่อเพิ่มจากคนที่มีเครื่องกรองน้ำธรรมดา แล้วก็ ราคาอยู่ที่ 890 บาท ถ้ามีถังแรงดันก็จะบวกเข้าไปอีก 500 นะครับ แล้วการใช้งานก็ต่อตรงเข้ากับก๊อกซิงค์ได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นเครื่องกรองน้ำ Sujiko รุ่นที่ 2 เป็นเครื่องกรองน้ำ RO 1 ขั้นตอน เอาไว้สำหรับแปลงจากเครื่องกรองน้ำธรรมดาให้เป็นเครื่องกรองน้ำ RO ราคาอยู่ที่ 1,700 บาท ถ้ามีถังแรงดันก็จะอยู่ที่ 2,200 บาท ต่อไปเครื่องกรองน้ำ Sujiko รุ่นที่ 3 เป็นเครื่องกรองน้ำ RO 2 ขั้นตอน ข้างบนนี้ก็จะเป็นไส้กรองเซรามิก 0.3 ไมครอน ไว้กรองตะกอนต่างๆ กรองเชื้อแบคทีเรียได้ เพราะเชื้อแบคทีเรียมีขนาดตั้งแต่ 5 ไมครอนขึ้นไป ข้างล่างนี้ก็จะเป็นไส้กรอง RO ไว้กรอง ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ยกเว้น ตัวที่เป็นแก๊ส เพราะฉะนั้นรุ่นนี้เราไม่สามารถต่อตรงจากน้ำประปาได้ จะต้องมีถังพักน้ำและถังพักน้ำจะต้องทิ้งไว้นิ่งๆ 2 วันถึงจะเข้าเครื่องกรองนี้ได้ เพราะคลอรีนที่เป็นแก๊สสามารถหลุด ออกมาจากเครื่องกรอง RO ทุกชนิดนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,200 บาท ถ้ามีถังแรงดันอยู่ที่ 2,700 บาท ต่อไปเป็นเครื่องกรองน้ำ Sujiko รุ่นที่ 4 เป็นเครื่องกรองน้ำ RO 2 ขั้นตอนคุณภาพสูง กระบอกข้างบนนี้เป็นกระบอกสเตนเลส 304 ไม่เป็นสนิม ข้างในมีไส้กรองเซรามิก 0.3 ไมครอน กรองตะกอนแล้วก็เชื้อแบคทีเรียได้ ข้างในของเซรามิกก็จะมีคาร์บอนไว้กรองคลอรีนได้ ดังนั้นจึงไม่ต้องห่วงเรื่องของคลอรีนในน้ำประปา จึงสามารถต่อตรงเข้ากับน้ำประปาได้เลย มีอายุใช้งานมากกว่า 2 ปี ราคากระบอกกรองข้างบนนี้ก็อยู่ที่เป็นพันนะ และไส้กรองก็แพงนะครับ ก็เป็นพัน ข้างล่างจะเป็นไส้กรอง RO ไว้กรองพวกสารเคมีต่างๆ ราคาอยู่ที่ 3,900 บาท ถ้ามีถังแรงดันสูงก็อยู่ที่ 4,400 บาท อันนี้คือผลของการเช็คน้ำของเครื่องกรองน้ำ Sujiko รุ่นที่ 4 นะครับ ด้วยน้ำยาเช็คคลอรีนและน้ำยาเช็คตะกัน ไม่ว่าใครจะมีเครื่องกรองน้ำอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีน้ำยาเช็คคลอรีนและน้ำยาเช็คตะกันนะครับ สั่งซื้อได้ทางเราก็มีขายนะครับ 59 บาท อันนี้คือน้ำประปา พอเราหยดน้ำยาเช็คคลอรีนไป1หยดจะเป็นสีเหลือง อันนี้น้ำที่ออกจากเครื่องกรองแล้วไม่มีสีแสดงว่าคลอรีนไม่ออก เป็นคลอรีนที่เป็นแก๊สนะ ตัวนี้คือตะกัน การเช็คตะกันนะครับ หยดน้ำยาเช็คตะกันแล้วเป็นสีน้ำเงินก็แสดงว่าไม่มีตะกันนะครับ แต่ถ้ามีตะกันก็จะเป็นสีม่วง นะครับผม
สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ